คุณผู้ชมคะไปดูความเดือดร้อนของเกษตรกร3หมู่บ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะเพราะว่ามีหัวขโมยแอบเข้ามาขุดมันสำปะหลังกว่า100 ตันเกษตรกรเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเพราะช่วงนี้ราคามันสำปะหลังพุ่งไปถึงตันละ 2,600 บาทค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรีพาทีมข่าวไปสำรวจร่องรอยความเสียหายของแปลงมันสำปะหลังนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถูกมือดีมาแอบขุดไปขายเจ้าของไร่ก็บอกว่าเฉพาะแปลงนี่แปลงเดียวถูกคนร้ายขุดมันไปขายน้ำหนักประมาณ2 ตันเลยล่ะค่ะแล้วก็ยังมีเพื่อนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันถูกก่อเหตุไปอีกนับ10 รายสร้างความเสียหายให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนสาเหตุเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าสาเหตุที่มีคนมาแอบขุดมันสำปะหลังแล้วไปขายเจ้าของไร่เชื่อว่าเนื่องจากปีนี้ราคามันสำปะหลังปรับตัวสูงขึ้นราคารับซื้อก่อนหน้านี้เนี่ยต้นละตันละ 1,800 บาทแต่ว่าในปีนี้รับซื้อตันละ 2,600 บาท เจ้าของไร่ยังบอกนะคะแม้เกษตรกรจะพยายามป้องกันและประสานกับลานรับซื้อมันไม่ให้รับซื้อมันสดจากคนร้ายแต่ผู้ก่อเหตุก็มีวิธีหลบเลี่ยงโดยนำเอามันที่ขโมยได้ไปรวมกับมันของเกษตรกรรายอื่นที่เอามาขายตามตลาดปกติทั่วไปทำให้ตรวจสอบได้ยากไปฟังเสียงของผู้ปลูกมันสำปะหลังกันหน่อยค่ะ
มันเอาไปรวมกันทั้งกิโลใส่รถกระบะไปค่ายกัน
อ๋อ
แบบนี้ครับจริงๆระวังยาก
อ๋อ
ครับเพราะจะไม่ให้เขาเอาไปค่ายเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าเราห้ามไปให้เอากระสอบไปค่ายแต่มันรวบรวม นะรวบรวมชั่งกิโลไปคนนู้น200 โลคนนู้น300 โลไปรถกระบะไปค่ายกัน
อืมทำเหมือนชาวไร่ทั่วไปเลยอ
ใช่ครับ คืรับนี่ระวังยาก
ม
เช่นเดียวกับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอีกรายให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมามีมือดีเข้ามาก่อเหตุลักขุดมันสำปะหลังของเกษตรกรประมาณ3หมู่บ้านซึ่งทั้ง3หมู่บ้านเสียหายเกือบ100 ตันจึงอยากจะวิงวอนไปถึงตำรวจเลยค่ะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนหนักจริงๆค่ะ
ครับเยอะนะครับกว่า100 ตันนี่ไม่รู้ว่ามาก่อเหตุช่วงไหนนะฮะทำไมเล็ดลอดไปได้แบบนี้
ค่ะ